สวัสดีครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคน อันนี้ก็เป็นคลิปหลังจากที่เสร็จงานเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็มีคำถามหลายทุกคนเนี่ยถามมาเยอะมากตั้งแต่ที่งานแล้วนะฮะว่า วันนี้อาร์มใช้อะไรลงหน้า ก็เดี๋ยวมาทำคลิปตอบเลยทีเดียวแล้วกันนะฮะวันนี้อาร์มใช้เป็นตัวนี้ ก็คืออาร์มลงเป็น บี บี นะฮะก็คือเป็น Bisous Bisous นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นเอ่อ brightening cream นะฮะ collagen เบอร์หนึ่งนะคือก็คือลงตัวนี้ไปตบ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 ทั่วหน้าแล้วก็คอด้วยเนาะเสร็จแล้วมันก็ใช้เป็นแป้งนะฮะตัวนี้เป็น Bisous Bisous เหมือนกันนะฮะเป็นเป็นตลับสีครีม ตัวนี้เป็นคอลลาเจนเบอร์หนึ่งสีขาว ก็คือลงไปทั่วหน้าเหมือนกัน แล้วก็ หลังจากนั้นอามลงเสร็จปุ๊บเนี่ยอามก็จะมีอีกตัวหนึ่งไหนวะหายไปไหนแล้ว เหลือตัวนี้ อ่ะก็จะลงตัวนี้เป็นแป้งวิงนะฮะก็คือลงตอนสุดท้ายแค่บางจุดอ่าฮะแต่ว่าอาร์มชอบฉ่ำๆมันๆนะก็คืออาร์มจะชอบลงให้มันเนี่ยมันหน้ามันก็จะดู glow ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่มันจะมันจะไม่คุมมันเพราะอาร์มชอบปล่อยให้มันมัน นั่นแหละอ่ะฮะก็นี่นะครับมาตอบข้อสงสัยทุกคนกันสั้นๆเนาะยังไงก็เดี๋ยวส่วนวิธีการลงนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวครั้งหน้าจะมา แต่งหน้าให้ดูแล้วกันเนาะกับลุคนี้ <laughs> อันนี้ก็ผ่านมาแปดชั่วโมงแล้วยังไงก็เดี๋ยวไปแล้วครับเดี๋ยวครั้งหน้ามาแต่งหน้าให้ดูละกันบ๊ายบายแต่งหน้านี้นะเอาหน้านี้ใช่ไหมทุกคนลองทุกคนดูก่อนนะว่าจะให้สอนแต่งหน้าลุคนี้เลยนะ <laughs> แต่งหน้าตัวเองเพราะไม่ปกติไม่ได้แต่งหน้าตัวเองใครดูเท่าไหร่ก็ ถ้าเกิดอยากดูเม้นไว้ ถ้าเกิดมีคนเม้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาแต่งให้ดูนะจ๊ะ